สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ความรักถือเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากที่สุดก็ว่าได้ เพราะไม่มีอะไรสามารถบอกเป็นสูตรตายตัวได้ว่าความรักของใครต้องเป็นไปในรูปแบบไหนจึงจะดี แต่สิ่งหนึ่งที่ควรรู้เอาไว้ เพื่อเป็นสิ่งป้องกันไม่ให้ความรักของตัวเองต้องล่มง่ายๆ นั่นคือเรื่องเล็กๆที่ไม่ควรมองข้าม ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 3 เรื่องเล็กที่มักเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ผู้ชายเปลี่ยนใจไปจากคุณนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 คุณคาดหวังมากเกินไป ทั้งคาดหวังในสิ่งที่เขาจะเป็นให้คุณ คาดหวังว่าความรักต้องเป็นไปในแบบนั้นแบบนี้ คาดหวังว่ามันต้องดีในแบบที่คุณต้องการ ซึ่งไอ้ความที่คุณคาดหวังมากเกินไปนี่แหละ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ใครอีกคนรู้สึกกดดันได้ง่ายๆ และส่งผลให้ความรักกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เกิดความสุขในชีวิต เขาจึงพยายามมองหาสิ่งอื่น เพื่อนำมาทดแทน และสิ่งนั้นอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแทนคุณก็เป็นไปได้ครับ ข้อที่ 2 ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อกันและกัน สิ่งนี้บางทีคุณอาจจะมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กๆที่อยู่กันนานวันไปเดี๋ยวก็เข้ากันได้เอง แต่ความจริงแล้วมันคือเรื่องเล็กๆที่สามารถจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายๆ เพราะความที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากันได้นี่แหละ หลายต่อหลายคู่ต้องจบความรักลง เพราะความที่เข้ากันไม่ได้ สุดท้ายก็ลงเอยด้วยคำว่าคนแปลกหน้าของกันและกันครับ ข้อที่ 3 ทุกอย่างเรียบง่ายเกินไป ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคู่รักที่ดูเรียบง่ายนั้น พวกเขาล้วนแฝงไปด้วยความน่าเบื่อ ความนิ่ง และความรักก็เริ่มลดน้อยถอยลง เพราะความเรียบง่ายเกินไป จะส่งผลให้ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ ค่อยๆเฟดตัวออกจากกัน จนกระทั่งพยายามหาสิ่งอื่น ที่ตื่นเต้นกว่า น่าสนใจกว่า เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความรักมันเรียบง่ายมากนักถึงจะดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 3 เรื่องเล็กที่มักเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ผู้ชายเปลี่ยนใจไปจากคุณ เห็นไหมล่ะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือเรื่องที่หลายคนชอบมองข้าม และไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นัก จะมาตาสว่างและรู้ตัวอีกที ก็ตอนที่เขาเปลี่ยนใจจากคุณไปแล้ว ดังนั้นพยายามอย่าให้3สิ่งนี้เกิดขึ้นกับความรักของคุณเด็ดขาด หากไม่อยากให้รักล่มเพราะเรื่องเล็กๆกันนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ